ในสรีระของแกนกลางลำตัวนะครับผมก็เราให้นิยามว่า local to global นะครับผมก็กล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นลึก เข้าไปนะครับผมแนบติดกับกระดูกสันหลังมีหน้าที่ช่วยรักษาความมั่นคงและควบคุมการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีการหดตัวช้าหรือว่า slow twitch นะครับเหมาะสำหรับกิจกรรมประเภทยาวนานใช้เวลาในความอดทนสูง นะครับผมนั่นคือในกลุ่มแรก Sports Science By Coach Son ครับคลิปนี้ก็เป็นการฝึก 5 ท่านะครับผมแกนกลางลำตัวให้มีความมั่นคงในการวิ่งของแต่ละความเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยในท่าที่ 1 นี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ท่า plank แต่เป็นในลักษณะของ elbow plank นะครับข้อศอกหัวไหล่ข้อมือนะครับผมใบหูหัวไหล่สะโพกข้อเท้าเป็นเส้นตรงนะครับน้องมุดหลังไม่แอนปีก้อยหลังไม่โด่งก้นไม่โด่ง นะครับผมก็พยายาม เกร็งหน้าท้องนะครับผมกริปในเรื่องของแกนกลางลำตัวหรือว่ากระดูกสันหลังของเราให้มีความตรงมั่นคงที่สุดนะครับ ใน option ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าความหนักจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยการงอเข่าเกือบถึงพื้น3 2ไปงอเข่าเกือบถึงพื้นนะครับ ความรู้สึกหนักเบาเป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างจากท่าแรกไหม อันไหนหนักกว่าครับ งอเข่าหนักกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นจะเป็นการเพิ่มนะครับผม option ไปในเวลาเดียวกันในการฝึกซ้อมนะครับผมของเช้าวันนี้ ในท่าที่2นะครับก็จะเป็นการ side plank แต่ใน option แรกนะครับเราให้พับขาก่อนนะครับเพื่อที่จะให้รู้ถึงความหนักเบาในการออกแรงเกร็งค้างไว้นะครับกลุ่มกล้ามเนื้อเป้าหมายบริเวณไหนครับเอามือสัมผัสหน่อย จะเป็นในส่วนของลำตัวด้านข้างนะครับผม เดี๋ยวให้ค้างไว้20วินะครับผม ให้เราจับโฟกัสหรือว่า set up ท่าทางนะครับ หัวเข่าสะโพกหัวไหล่และใบหูของตัวเรานั้น อยู่ในจุดเดียวกันนะครับผม ในส่วนของหน้าท้องนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับผม เข้าใจว่าเป็นแค่การซิทอัพหรือการ crunch เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ในเนื้อความจริงๆแล้วมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ควรให้ความสำคัญมากกว่านั้น ใน option ต่อไปจะเป็นการเหยียดขาตรง เหยียดขาตรงนะครับ เพราะนั้น set up ท่าทางของเราก็คือ ข้อเท้าหัวเข่าสะโพกหัวไหล่และใบหูอยู่ในแนวเดียวกัน โดยที่ให้คนด้านหลังนั้นมองท้ายทอยของคนด้านหน้าเพื่อที่จะ set up ในส่วนของคอ เมื่อได้ท่าทางแล้วเหยียดตัวตรงขึ้นมา โอเคยกแขนขึ้นเพื่อที่จะให้ง่ายหรือยากขึ้นครับ ยากขึ้นนิดหน่อยนะครับผม มีความรู้สึกตรงไหนเอามือไปสัมผัสหน่อย โอเคนะครับผมบริเวณข้างลำตัวนะครับ internal abdominis นะครับผมกล้ามเนื้อมัดด้านในของเรา 20 วินะครับคอไม่ตกนะ คอไม่ตกนะครับผม ค้างไว้ 20 วิ หายใจเข้าออกปกตินะครับผมให้น้ำหนักตัวอยู่ที่กึ่งกลางนะครับผมบริเวณหน้าท้องของเรานั้น หากว่าไปตกอยู่ที่แขนมากเกินไป ให้รู้ตัวแล้วรีบปรับนะครับ เมื่อครบ 20 ครั้งแล้วก็ให้สลับข้างกันนะครับผม ก็เริ่มทุกอย่างเหมือนเดิม set up ก่อนนะครับในส่วนของแกนกลางลำตัวของเรานะครับผมก็ประกอบไปด้วยกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผมหลังส่วนล่างและก็กลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ มีหน้าที่สำคัญมากมายครับผมในการช่วยรองรับแรงกระแทกสร้างความมั่นคงให้กับการเคลื่อนไหวของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่ามองข้ามแกนกลางลำตัวเป็นเด็ดขาดนะครับผม ในสรีระของแกนกลางลำตัวนะครับผมก็ เราให้นิยามว่า local to global นะครับผมก็กล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นลึก เข้าไปนะครับผมแนบติดกับกระดูกสันหลังมีหน้าที่ช่วยรักษาความมั่นคงและควบคุมการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีการหดตัวช้าหรือว่า slow twitch นะครับเหมาะสำหรับกิจกรรมประเภทยาวนานใช้เวลาในความอดทนสูง นะครับผมนั่นคือในกลุ่มแรก ในท่าที่3นะครับผมก็ จะเป็นการนอนหงายนะครับผม ยกแขนขาแล้วมีการบิดลำตัวนะครับผมไปซ้ายขวาโดยให้สะโพกกับ หัวไหล่ของเราฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราเคลื่อนไหวนั้นยกขึ้นมา แล้วให้เราหยุดการเคลื่อนไหวนั้นให้ได้นะครับผม ในตัวที่2ที่เราพูดไว้เมื่อสักครู่ local to global นะครับผม global ก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นนอกนะครับผมนิยามสวยงามก็คือจากภายในสู่ภายนอก <laughs> นะครับผมก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยในการบิดและก็งอลำตัวนะครับมีกล้ามเนื้อแบบลักษณะของ fast twitch fiber หดตัวเร็ว เหมาะสำหรับกิจกรรมที่ต้องใช้พละกำลังหรือว่าออกแรงอย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆนะครับผม นี่คือในส่วนของ local to global นะครับผมเพราะฉะนั้นเราอย่าเพียงแค่ sit up plank หรือว่า crunch เพียงอย่างเดียวนะครับให้กล้ามเนื้อรอบๆลำตัวของเราได้มีการทำงานครอบคลุมการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นครับผม ต่อไปในท่าที่4นะครับผมก็เริ่มต้นด้วยการดันพื้นท่าเตรียมนะครับ หัวไหล่ข้อศอกข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันนะครับผมปลายเท้าเหยียด ขาเหยียดตรงนะครับผม แทงเข่าให้ใกล้หรือว่าเกือบถึงข้อศอกให้มากที่สุดนะครับโดยที่หลังตรงนะครับ หลังตรงอยู่กับที่นึกถึงการไฮนีของเรานะครับน้องมุดเก็บคางนิดหนึ่ง ในท่าที่ 5 ท่าสุดท้ายนะครับผมเป็นการนอนหงายเริ่มต้นจากการเด็ดปักนะครับเหยียดข้อต่อสะโพกหัวไหล่นะครับ นิ้วโป้งส้นเท้าแตะพื้นแล้วขึ้นมาโดยที่หลังไม่แอน นะครับผมอย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นนะครับผมลักษณะทิศทางการเคลื่อนไหวของแกนกลางลำตัวนั้นนะครับ มีหน้าที่ช่วยในเรื่องของการพยุงนะครับผมเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันระหว่างกล้ามเนื้อ part ด้านบนตรงกลางและก็ด้านล่างรวมไปถึงซ้ายขวาและหน้าหลังเราใช้คำพูด รวบรัดง่ายๆนะครับผมเพราะว่าในการนำเสนอเราจะได้เข้าใจตรงกันให้มากที่สุดนะครับผมว่ากล้ามเนื้อแต่ละส่วนมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันในการเคลื่อนไหวแต่ละจังหวะ นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะแยกออกจากกันไม่ได้หลังไม่แอนนะครับ หลังไม่แอนเหยียดไป นมุดเบาๆนมุดเบาๆวางเบาๆวางส้นเท้าเกือบแตะพื้นแล้วขึ้นทันทีโดยที่หลังไม่แอนโอเค ก็เป็น 5 ท่าในการสร้างเสริมความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะครับผมหลายครั้งที่ นักวิ่งนะครับผมพยายามที่จะวิ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้นนะครับผมแต่ลำตัวยังมีการบิดส่ายหรือว่าขาดความมั่นคงในการเคลื่อนไหวจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งด้วยความเร็วสูงเพราะฉะนั้นแกนกลางลำตัวคือสิ่งที่อาจจะแก้ปัญหาในส่วนนั้นของนักวิ่งที่มีอาการลำตัวส่ายหรือบิดเบี้ยวในบางจังหวะของการเคลื่อนที่ นะครับผมการทำงานบางจังหวะอาจจะต้องมีความสัมพันธ์กันระหว่างแขนขาและลำตัวในการกระทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งหรือการวิ่งด้วยความเร็วที่สูงสุด เมื่อมันยังไม่ตอบโจทย์ความสามารถในการวิ่งของเราก็พยายามถอยกลับมาดูว่าส่วนไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนของตัวเองส่วนไหนที่เรายังคงต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ต่อความเร็วและความนิ่งในการวิ่งแต่ละจังหวะ ก็นะครับจำนวนครั้งก็จะเป็น 20 ครั้งนะครับผมในบางท่าที่เราทำต่อเนื่องก็จะเป็น option เสริมหรือ option ที่จะทำให้เกิดความซับซ้อนในการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น ลองทำตามดูนะผมว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างได้ประโยชน์อย่างไรจากคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับผมทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ในชื่อเดียวกัน Sports Science by Coach Son แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ